ขอความเจริญในธรรมจงมีแด่ท่านผู้ฟังทั้งหลาย ปัญหาในวันนี้คงเป็นปัญหาของ ตัวแทนชมรมพุทธ ในสถาบันการศึกษาอีกเช่นเคย เธอถามว่าพระอนาคามีที่หมายความว่าไม่กลับมาเกิดอีกนั้นคืออย่างไร ก็ไม่ได้หมายความว่าไม่กลับมาเกิดหรอก เพียงแต่ว่าท่านจะไปเกิดในพรหมโลกชั้นสุทธาวาส ตามความแก่อ่อนของอินทรีย์ห้าประการ ที่คือคือคือศรัทธา ความเพียรสติสมาธิปัญญา ก็จะเกิดไปตามลำดับของสุทธาวาสเรียกว่าอวิหาตปาสุทัสสาสุทัสสีอกนิฏฐา แล้วจะนิพพานในพรหมโลก เพราะฉะนั้นคำว่า ไม่กลับมา หมายความว่าไม่กลับมาเกิดในโลกนี้อีกต่อไป แต่ว่า อายุในพรหมโลกมันนานเหลือเกิน หมายความว่าท่านอาจจะอยู่ไป จนพระพุทธเจ้าพระองค์ใหม่บังเกิดขึ้นนะฮะท่านอาจจะยังไม่นิพพานก็ได้ ก็เป็นเรื่องของคนที่ ละกิเลสไปได้เยอะแล้ว กิเลสที่ท่านละได้ขาดสังโยชน์ที่ละได้ขาดถึงห้าอย่าง เราเห็นว่าเป็น โลภะโทสะโมหะนั่นแหละแต่ว่าเรียงเป็นโมหะโลภะแล้วก็โทสะ แต่ยังละเอียดนะฮะไม่ใช่หยาบ ก็ยังเหลือ กิเลสประเภทที่ละเอียดที่เรียกว่าสังโยชน์ มีความกำหนัดในรูปมีความกำหนัดในนาม ก็มีความสงสัยมีความฟุ้งไม่ใช่สงสัยนะฮะมีความฟุ้งแล้วก็มีมานะ และอวิชชา แต่ละอย่างนั้นเป็นกิเลสที่คล้ายๆเป็นตะกอนอยู่ข้างล่างทั้งนั้น เพราะฉะนั้นเมื่อ ท่านไปเกิดใน สุทธาวาสแล้วก็จะไม่มาเกิดในโลกมนุษย์อีกจึงเรียกว่าที่อยู่ของท่านผู้บริสุทธิ์ สุทธาวาสเนี่ย วาสะก็คือที่อยู่วาสะธาตุ แล้วก็ สุทธะก็คือบริสุทธิ์เหมือนที่อยู่ของท่านผู้บริสุทธิ์ มีอยู่ห้าระดับด้วยกัน ข้อต่อไปถามว่าสัตว์หรือคนมีกี่ประเภทที่สามารถบรรลุพระอรหันต์ได้นะครับ ที่จริงก็ มนุษย์นะ กับเนี่ยฮะกับพวก พระยบุคคลที่ท่านไปบัติในสถานที่เหล่านั้น เราสามารถที่จะบรรลุมรรคผลได้ระดับอรหันต์นะนะฮะ แต่ยังไม่พบว่าเป็นเทวดาและบรรลุอรหันต์ มันน่าจะเป็นเพราะว่า เทวดาเนี่ยอายุท่านยืน และท่านไม่เห็นอนิจจังทุกขังอนัตตา เพราะว่าการบรรลุมรรคผลเป็นพระอรหันต์นั้นมันต้อง เกิดขึ้นจากวิปัสสนาปัญญา และมองเห็น ขันธ์ทั้งหลายตกอยู่ในกฎของพระไตรลักษณ์ อย่างที่เราได้ยินบทสวดอยู่เสมอที่ว่า เมื่อใดบุคคลมาเห็นสังขารทั้งหลายทั้งปวงว่าเป็นของไม่เที่ยงเมื่อนั้นย่อมหน่ายในทุกนี้เป็นทางแห่งความหมดจด ทีนี้ท่านเห็นยากอ่ะ อาการของความไม่เที่ยงนี่ไม่ปรากฏแก่ท่าน อาการของทุกข์ก็ไปเด่นพอ อาการของอนัตตาก็ไม่ชัดเจน แต่ระดับที่รองลงมาเนี่ยท่านเป็นได้นะฮะเคยพบ อย่างที่พระเจ้าเสด็จไปโปรดพระพุทธมารดาพระพุทธมารดาเอง ก็ได้บรรลุมรรคผลเป็นพระโสดาบัน แล้วก็มีเทวดาระดับโสดาบันนี่เยอะ ทีนี้ คนทั่วไปเนี่ยฮะวิญญูชนทั้งหลายเนี่ย เราไม่รู้ชาติสกุลท่านหรอก เพราะบางครั้งเราดูแล้วไม่น่าจะไปได้แต่ท่านก็ไปได้ คือบรรลุมรรคผลเป็นพระอรหันต์ได้ มีอดีตมหาโจรเช่นองคุลิมาน มีอดีตโสเภณีมีอดีตคนบ้ามีอดีตขอทานมีอะไรต่างๆเยอะนะฮะ เพราะในดูระดับข้างล่างเนี่ยมันมันไม่ เป็นเกณฑ์กำหนด เพราะว่าชีวิตของคนเราเนี่ยมันอยู่ในกระบวนการของกรรมการเกิดในสกุลต่ำไม่ได้หมายความว่าไม่มีบุญบารมีอะไรเลย เพียงแต่ว่าไอ้บาปกรรมที่เป็นเหตุให้เกิดในสกุลต่ำมันมาทำหน้าที่ให้ผลที่ก็เป็นชนกกรรมแล้วก็มาเกิด ทีนี้พอบุญบารมีมันตามมาทันมันก็ไปได้ คล้ายๆกับโจรองคุลิมานะฮะแกว่งอยู่นาน แต่ถึงจุดหนึ่งท่านก็บรรลุมรรคผลได้ เพราะฉะนั้นคนระดับนี้เขาเรียกว่า พุทธเวไนย หมายความว่าคนระดับที่สามารถแนะนำให้ ตรัสรู้ธรรมะหรือบรรลุธรรมะได้ ข้อต่อไปถามว่า จตาริปุริสกานิบุรุษสี่คู่แปด บุรุษมีอะไรบ้างนะฮะอันนี้ก็คือบท สรรเสริญพระสังฆคุณที่บอกว่ายติดังยตาริปุริสยุกานิอัฏฐปุริสปุกลาเอสะภควโตสาวกสังโฆ เป็นการพูดถึงพระอริยบุคคลสี่ระดับ ทีนี้ธรรมะในระดับที่มันประณีตขึ้นเนี่ยนะเขาเชื่อพูดเป็นขณะและขณะนี้มันเร็วมาก ขณะนี้มันยิ่งกว่าวินาทีนะ เพราะงั้นพระโสดาพระอริยบุคคลเนี่ยมันจะเป็นมรรคเป็นผล หมายความมาคล้ายๆกับเราจับไฟเนี่ยมันเป็นมรรคและความร้อนเนี่ยเป็นผลผล แต่ลองสังเกตว่ามันแยกไม่ออก ว่าที่จริงมันคนละขณะกัน เพราะการบรรลุมรรคผลเนี่ยพอบรรลุโสดาปัตติมรรคแล้วก็เป็นโสดาปัตติผลเลย ไม่มีไม่มีอะไรมาคั่นอยู่ในระหว่างตรงนั้น แต่ที่จริงแล้วมันเป็นขณะ พอนับอย่างนั้นท่านก็เรียกว่าโสดาปัตติมรรคกับโสดาปัตติผลเป็นคู่หนึ่งสกิทาคามิมรรคสกิทาคามิผลเป็นคู่ที่สอง อนาคามิมรรคอนาคามิผลเป็นคู่ที่สามอรหัตมรรคอรหัตผลก็เป็นคู่ที่สี่ก็กลายเป็นบุรุษสี่คู่ ในสี่คู่นี้พอย่อยออกไป มันก็เป็นมรรคอยู่สี่กับผลอยู่สี่ก็กลายเป็นแปดก็เรียกว่าบุรุษบุคคลแปด เพราะในการเป็นระดับมรรคนี่ที่จริงมันเป็นแป๊บเดียวอะนับไม่ทันหรอก แต่ว่ามันเป็นเรื่องคนละขณะท่านก็นับ ก็สรุปว่าเป็นพระยาบุคคลสี่จำพวกกันนะฮะ ทีนี้เมื่อถามมาตรงนี้แล้วก็อยากจะตอบอีกนิดหนึ่งว่าโสดาบันเนี่ยแปลว่าพูดถึงกระแสของพระนิพพานหรือพูดถึงฝั่ง ของพระนิพพาน เอ่อจะบังเกิดอีกไม่เกินเจ็ดชาติแต่อาจจะหนึ่งชาติก็ได้สองชาติก็ได้หรือสามสี่ห้าหกเจ็ดก็ได้ ในช่วงตรงนี้แต่ไม่เกินเจ็ดชาติ มันท่านท่านจึงแนะจำแนกไว้เป็นสามประเภทประเภทหนึ่งเนี่ยบ่งบอกไว้เลยว่าเกิดอีกหนึ่งชาติก็จะบรรลุมรรคผลเป็นพระเรียกว่าเอกพีชี ประเภทที่สองเรียกว่าโกลังโกละ ตัวหมายความว่าเกิดจากอีกครั้งหนึ่งแล้วตายอีกครั้งหนึ่งแล้วก็บรรลุมรรคผล อีกอย่างหนึ่งไม่แน่ก็เรียกสัตตคตุปรมะคือมีเจ็ดปีเป็นอย่างมาก ก็อาจจะปีที่สามเออไม่ใช่ไม่ใช่เจ็ดปีนะฮะคือเจ็ดชาติเป็นอย่างมาก อาจจะสามชาติสี่ชาติห้าชาติชาติที่สามชาติที่สี่ชาติที่ห้าชาติที่หกชาติที่เจ็ดแต่ไม่เกินชาติที่เจ็ด พระอนาคามีก็อย่างที่บอกไว้ว่าเป็นผู้ไม่มาสู่โลกนี้ไม่ใช่พระสกทาคามีนะฮะจะมาเกิดอีกครั้งเดียว ทำนองพระโสดาบันครั้งแรกเนี่ย พระอนาคามีก็จะเกิดในสุทธาวาสดังกล่าวพระอรหันต์นั้นไม่ต้องเกิดนะฮะไม่ไม่มี ไม่มีกิเลสเป็นเหตุให้เกิด เพราะฉะนั้นท่านจึงไม่จึงไม่มีชาติใหม่ไม่มีภพใหม่ แล้วก็ไม่มีที่อยู่ว่าพระอรหันต์นิพพานแล้วไปอยู่ที่ไหนนั่นมันพูดไม่ได้การดับนั้นดับแล้วแต่ว่าดับแล้วไปไหนเนี่ยมันพูดไม่ได้ คือไม่มีคำที่จะมาอธิบาย ขณะนี้พุทธพาณิชย์กำลังเฟื่อง บุคคลหลงไหลในวัตถุมงคลพระเหรียญพระผง และวัดบวรนิเวศวิหารก็ค่อนข้างมีชื่อในเรื่องนี้อยากทราบว่าท่านเจ้าคุณมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับเรื่องนี้ คือปัญหาเรื่องนี้นะฮะมันเป็นเรื่องของวุฒิภาวะของคน คนระดับหนึ่งเนี่ยมันต้องการระดับขวัญกำลังใจที่ ทำนองคล้ายๆกับไปไหนคนเดียวแล้วก็ไม่มั่นใจ ทีนี้ปัญหาเขาจะยึดเหนี่ยวอะไรบางคนอาจจะพกพาอาวุธไปบางคนอาจจะมี ปืนไปอะไรก็แล้วแต่นะฮะหรือบางทีก็มีเพื่อนไป ก็เพื่อรู้สึกสบายใจ มีความมั่นใจ ทีนี้พระเครื่องเนี่ยพระเครื่องรางของขลังเครื่องรางของขลังเนี่ยมันเป็นเรื่องโบราณมากๆมันเกิดมาก่อนที่ศาสนาทั้งหลายจะเกิดขึ้น เพราะในแนวเครื่องรางของขลังสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของบุคคลระดับขวัญกำลังใจมันมีทั่วโลกฮะ เพียงแต่ว่าใช้อะไรเท่านั้นเอง ซึ่งบางครั้งบางคราวเรารู้สึกว่าเออพวกนี้ไม่ติดรูปเคารพแต่ที่จริงแกก็ติดติดอย่างใดอย่างหนึ่งแต่ถ้าไม่มีสิ่งนั้นแกก็ สูญเสียขวัญและกำลังใจ สังคมไทยเรานั้นมีลักษณะอย่างนี้เช่นเดียวกัน เพราะงั้นเราจะเห็นว่าถ้าเรานับจำนวนคนที่พกพาพระเครื่องรางของขลังของขลังนะฮะพระเครื่องอาจจะมากหน่อยพระพระพุทธรูปเล็กๆเนี่ยอาจจะมากมากหน่อยมันเป็นพุทธานุสติ แต่ว่าเครื่องรางของขลังมันจะคนมันจะน้อย แต่ว่าคนเหล่านั้นนะพอถึงศึกษาจุดหนึ่งเนี่ยมันก็ค่อยๆเลิกไปเอง แต่ว่าคนเรานั้นมันเหมือนที่มาก็ชอบยกตัวอย่างว่าเหมือนกับตุ๊กตานะครับ ตุ๊กตานี่มัน พอเป็นผู้ใหญ่แล้วก็ไม่เล่นตุ๊กตา แต่ว่าตุ๊กตายังต้องมีอยู่ตลอดตราบใดที่โลกยังมีเด็ก เพราะพระเครื่องอะไรต่างๆเนี่ยวัตถุมงคลรัตนมงคลเครื่องรางของขลังเนี่ย มันแสดงถึงวุฒิภาวะของคน ตราบใดที่เขายังไม่มั่นใจในตัวเขาเองก็ต้องมีอะไรไป แต่เรียกว่าพุทธพาณิชย์มาว่ามันเป็นกระแสเฉยๆนะฮะ จริงๆเนี่ยถ้าเรามองในแง่ของการแสวงหาผลประโยชน์แล้ว ทางราชการเองเนี่ยได้มากกว่าทางศาสนา อย่างวัดบวรนิเวศวิหารอาตมามาอยู่วัดบวรตั้งแต่ศูนย์สี่นะฮะ ในนามของวัดไม่เคยสร้างพระเครื่องเลย เป็นเรื่องไม่น่าเชื่อนะฮะ ในนามวัดบวรไม่เคยมีพระเครื่อง ที่สร้างในนามวัดบวรคือพระพุทธรูปบูชาภปร เป็นพระราชประสงค์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่ต้องการให้ ชาวพุทธมีพระไว้สักการะบูชา พระห้านิ้วนะไม่ใช่พระเก้านิ้วนะฮะ ถ้าหากว่าเป็นที่อื่นเนี่ยไม่น้อยกว่าห้าพัน แต่ว่าบวรก็ราคารู้สึกเท่าไหร่นะ สองพันหรือสามพัน เพิ่งขึ้นไปนะฮะเพิ่งขึ้นไปมาก่อน พันห้าร้อย ตอนนี้มัน อะไรมันขึ้นหมด แล้วก็เป็นเรียกว่าพระปปรก็เลี้ยงพระปปรไปแต่นั้นเอง ไม่ได้มีเงินเป็นกอบเป็นกำอะไรนะฮะ เพราะว่าต้องการให้ชาวพุทธได้มีพระไปสักการะบูชากันเวลานี้รู้สึกว่า ห้านิ้วจะอยู่ที่ไหนนะฮะ เข้าใจว่าไม่เกินพันสอง แต่ว่าการสร้างพระเครื่องไม่เคยมี เพียงแต่ว่าเขามาอาศัยวัดบวรเนี่ยเป็นที่สองแห่ง คือวิหารรังสีที่ลาน แล้วก็ที่หน้าโบสถ์ โบสถ์เมื่อก่อนมันก็เกิดระเบิดตอนนี้ก็ไม่ค่อยมานะ เมื่อก่อนมันมีอยู่สองวัดนะเราจะเห็นว่าก็ใครก็มาอาศัยวัดสองวัดพระเบญจมบพิตร เกิดทำไฟไหม้ทีหนึ่งแล้วตอนนี้ก็ยังไม่ค่อยได้ข่าว มันไม่ใช่เป็นเรื่องการค้าขายหรอกเป็นเรื่องสมนาคุณ แต่ว่า ก็บอกว่าถูกประสงค์ไป แต่คนก็สนใจเขาก็มาเช่า ก็แล้วก็ก็บอกว่าค่าเช่าตรงเนี้ยเอาไปทำอะไร มันก็กลายเป็นสาธารณสถานเป็นศาสนสถาน ส่วนใหญ่แล้วจะออกข้างนอกนะครับมันเป็นโรงเรียนเป็นโรงพยาบาลเป็นเครื่องมือแพทย์เป็นอะไรเนี่ยมันออกไปอยู่ข้างนอก แต่มายังเคยคุยกับพระที่วัดเนี่ยว่าพระไพรีพินาศอ่าองค์เดียวนะฮะ ไปช่วยอะไรสังคมไว้เยอะเหลือเกิน โรงเรียนก็เยอะโรงพยาบาลก็เยอะพิพิธภัณฑ์การศูนย์เลี้ยงเด็กไอ้สารพัดนะ สร้างวิทยาลัยได้เป็นวิทยาลัยวิทยาลัยเลยนะ อานุภาพพระไพรีพินาศเนี่ย แต่ว่าวัดบวรไม่ได้ทำนะฮะ เพราะวัดบวรไม่มีกิจกรรมขายพระอย่างที่อย่างที่พูดกันแล้วก็เรียกพุทธพาณิชย์เนี่ยมาว่าพูดเกินเหตุเกินผล คือคือพูดละเลยความจริงที่ปรากฏอยู่ ว่ามันไม่ใช่มีเดี๋ยวนี้มันมีมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วก็เป็นเรื่องที่ คนต้องการระดับขวัญกำลังใจ จึงมีเรื่องเหล่านี้ ทั้งฟังทั้งหลาย ในการตอบปัญหาในวันนี้ขอยุติไว้ด้วยเวลาเป็นเท่านี้ที่สุดนี้ขอความเจริญงอกงามไพบูลย์ในธรรมจงมีแด่ท่านผู้ฟังทั้งหลายโดยทั่วกันสวัสดี